ดนตรีอ่ะเขาไม่ได้มีไว้แข่งขันหรอก เขามีไอ้บอยหญิงต่างหากเว้ย เรามาตั้งวงดนตรีกันเถอะ
อย่าเลยดีกว่ามั้ง
มึงมาเล่นเบสนะเป็ด หญิงชอบเยอะนะเว้ย
ลองดูน้องตัวนี้ เสียงดีมาก
ปกติเขาเหยียบเท้าขวาหรือเท้าซ้ายวะ
ซ้ายมั้ง
งั้นกูเหยียบเท้าขวา ขอเสียงหน่อย
มึงเห็นไอ้คนที่เลี้ยงบาสอยู่นั่นปะ ไอ้นั่นแหละ มือกลองวงเรา
โหมึงดู บ้าบินแบบนี้แล้วเป็นมือกลองที่ เฮียเฮียเฮีย นี่มันรวมตัวห่วยชัดๆจากนี้ไปอ่ะวงของพวกเราต้องเกิดใหม่พวกเราจะทำดนตรีให้มัน Suckseed ที่แปลว่าประสบความสำเร็จ
เฮ้ยพวกมึงรู้ยังมีเด็กแย้มาใหม่อ่ะอยู่ห้องสองเป็นผู้หญิงน่ารักด้วยรับรองมีอึ้ง
โทษทีมันมากไปหน่อยอ่ะ
ตอนนี้วงกูมีมือกีตาร์ระดับเทพแล้ว
ที่มึงลากเขาเข้ามาด้วยถามเอิญสักคำยังวะ
เอาดิ
โจทย์เขาบอกว่าทุกวงเล่นเพลงที่แต่งเองเพลงหนึ่งว่ะต้องเป็นเพลงรักที่ห้ามมีคำว่ารัก
แล้วมันจะเป็นเพลงรักได้ไงวะ
ไม่ยากหรอกก็แค่แต่งจากความรู้สึกของตัวเองอะ
รู้สึกยังไงหรอ
รู้สึกชอบใครสักคนอะแล้วถ้าเป็นเป็ดอะจะใช้คำว่าอะไร
น่ารัก
เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากกันวันนี้เธอเป็นไง
กูชอบเอิญว่ะ พอดูคอนเสิร์ตเสร็จอะ มึงแยกตัวไปเลยนะ
ทำไมวะ
กูสารภาพรักกับเอิญว่ะ
เป็ดคิดยังไงกับเราอะ
ไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
Suckseed ห่วยขั้นเทพ